โอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดได้ไดเนี่ย เฮ็ดได้ได
อาโก
เอามาหน่อย เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้ไดนี่ บ่
เป็นหยังกันนี่บ่
สิให้แนวใดอันนี้
ให้บ่เป็นได้แบบนี้ ให้ของกินเอาไป
ให้ได้
เป็นหยังคือว่าแนวนั้นเนาะ บัดนี้เนาะ ป้าโต น้อยโพดลุงพงษ์เอ้ย เอา อาหารวัดนี่
เออ
แซ่บๆ มื้อแลงหั่นมีอาหารแล้ว ข้าวเหลืออยู่ตี้ข้าวนั่น
เอามาไว้
เออ ข้าวมีอยู่ตี้ข้าวนั่น ให้เฮ็ดให้มาน้อยๆ เนาะอ้นเนาะ ให้หยังกะเนาะ โพด
<laughs>
อย่าซะ อย่าซะ ข่อยให้อันนะ เราแล้วข่อยจกข้าวให้เราอีกน้อยนั่น เดี๋ยวสิจกข้าวอีกเด้อลุงพงษ์เด้อ โอ้ สิเย็นไว้ให้เรากินบ่นะบ่
เคยกินบ่ไหว
โอ้ ลุงพงษ์ได้กินไวน์เด้อ มื้อนี้เด้อ ป้าโต เอา พอหอมปากหอมคอเนาะลุงพงษ์เนาะ ได้อาหารให้เรา ได้อาหารให้เรา เอาไปเลาะอีกไปเอาเมือซะนะหาเนาะ อ้นเนาะ เออ หามาน้อยโพด หาหลายๆ แน่ลุงพงษ์ เอาข้าวให้เราหน่อยเฮ้ย พกเอาใส่ถุง เอาถุงยางนะมาให้เราอีกนั่น เออ เสียงเพลงหยุดในไทยแน่ ฮะ มันหาหยัง
ก็ไปหาเห็ดเบิดมื้อมันนอนอยู่
หันแหละหัน บักพรเนี่ยเขาไปอยากกินพรเลย เฮ้ย ให้แต่ลุงพงษ์เงินกิน บักพรไม่ต้องให้มันดอก เว้าไปไล่ใหม่หนูได้นี่ มันขี้คร้านโพด บ่อยากให้กินเด้เนาะ อ้นคนขี้คร้านเนาะ
นี่บ่ทำนี่
ขี้คร้านไรก็บ่อยากให้ได้พรนั่น
ยามัน
เอาห่อไว้นะแม่ข้าวนั่น
เอาเห็ดมาตุ่มๆ มาให้ได้สิปิ้ง มื้อสิปิ้งป่นนะ
เหล้าก็ให้กิน ข้าวก็ให้กิน ของกินก็ให้ได้เลยเด้นี่
หายาสูบก่อน
เอาแล้วแต่ หมดมื้อให้อย่าได้มื้อเช้านี่นั่น
เอาแล้วได้มื้อไปเดียวเลย
โอ้ย ชาบู ลูกของข้าไปซื้อเอา
ให้เงินมื้อเช้าได้ซะ หมดแล้วบ่เงินนั่น
ทุกอย่างไว้ทุกอย่าง
ลุงพงษ์จะเอาขี้เก่าเขาบ่นี่
เออ ไปลำเอาน้ำเก่าเขาเนาะอ้นเนาะ
อันใหม่แหละ
อันใหม่เอาเลย เฮาขี่ไปเบิ่งนะปะ มึงเถื่อเรา
อันใหม่บ่ โอ้ย อยู่ในไสแหละบ่ บ่ลุงพงษ์อยู่ในไสนี่
อ๋อ โพนป้าติ้ว
ฮะ
เฮาไปหาเบิ่งว่าเถื่อเฮาเห็นอีก
โพนป้าติ้วแล้วเว้าฮะ ของเราเอามาให้นี่นะพี่น้องเอ้ย พอแต่ขะแยะหนึ่งเนาะอ้นเนาะ ให้หยังกันเนาะ โอ้ย ได้ครกหนึ่งบ่อ้น ได้บ่ครกหนึ่งนั่น โอ้ยเนาะ เออนะ ส่ำนี่หนึ่งเฮ้ยเอ้ย มันสิได้ตายไปสังเด
นับดอกก็ยังได้อยู่
เราขี้คร้านหานะ ขายของกิน
มันยัง นั่นแหละ อยู่ในนี่ข่อยว่ามันยังจุ่มๆ อยู่นี่นะ
พรก็ขี้คร้าน ลองขี่เข้าไปเบิ่งบ่ปะ
ไป ไปเข้าเดียวปะ
ไปบ่แหละ
ไป
ไปเอารถข่อยนี่ไป ขี่บึ้นไปคราวหนึ่งไป มา มากันพี่น้อง ลุงพงษ์ว่าอยู่แถวนี้เด้อ เห็ดออกนั่น ข่อยก็นางอ้นเลยอยากมาหาเบิ่ง เราขี้ตั๋วบ่ ย่านเราหา มันบ่คัก มันยังออกใหม่ๆ เลยเนาะอ้นเนาะ เราเอาในใช้แหละบัดนี้ เห็นบ่ฮอยเราเอาหันอ้น เบิ่งดู มีบ่ฮอย ปลาวิกนี่มันมีบ่เห็ดอันนี้ ฮะ พี่ตองหลายแท้นะ คือบ่มีฮอยเขี่ยฮอยหยังเนาะอ้นเนาะ มีบ่ฮอยเขี่ยซะ เด้ เขาถิ่มเห็ดอันนี้โอ้นี่นี่นี่แถวนี้อลีเด้อนี่เด้อนี่นี่ นี่เขา โพ้นไดอ้น เห็ดอันนี้หอมหอมนะเห็ดอันนี้เอาแม่นี่ นี่โอ้ยใหม่ๆเลยเอาดีอลีนี่เอานะ เห็ดอันนี้ หอมเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย ล้างป้ายกับบ่อยู่ในในเนี่ยบ่เอา มันก็ต้องมีฮอยเขี่ยล่ะวะ นี่บ่ คือบ่เห็นฮอยเขี่ย อ่ะนี่ ป่าติ้วแล้วว่ะแซ่บแซ่บเห็ดอันนี้หอมหอมแกงใจ หน่อไม้นะหอมเห็ดอันนี้
ก่อนทาง
เออ หอมได้ข่อยได้ ลงเลาะลุ่มลงเบิ่งบ่
โพน
บ่แม่นติ
หลังป้าย
คือบ่มีซะเนาะบ่มีดอกเห็ดเผ็ด บ่แม่น ลงลุ่มอีกบ่ <laughs> เห็นบ่อ้น <laughs> คือถึงตัวเลยเฮานี่เนาะ
ตัวจะผงตัว
นี่ เฮาลองเรา รอในรถนี่นี่นี่ รอไปทางพุ่นเนาะ
เนี่ยข่อยว่าจะขี่รถมาจอดนี่โอ้
ไม่ใช่ว่าโพนโพนเนาะ เราเว้าเนาะ คือบ่เห็นหอยจีบหอยหยังนะ แล้วมันคือมืดแท้วะ
แล้วย่างไปทางใดเลยจ้ะลุงผงน่ะ
ผู้เราย่างทางพุ่นพุ่น มันใกล้เราย่างพุ่น นี่บ่นี่บ่หอยเคียนี่ เห็ดปวกในดอนมันเคยออกอยู่บ่เลย
ขี่รถไปหาเรา
ฮะ ขี่รถไปถามเราโอ้ยมันบ่ทันแล้วดอก แม่นอยู่บ่ ค่ำเลยได้อพี่น้องเอ้ยนี่ มาค่ำมาได้ชุมข่อยกัน
แม่นบ่นี่มองเขาจีบมานี่
บ่แม่นดอก มาหาเห็ดยามค่ำปะเนี่ยเอ้า ຮອຍຄົນຫັ້ນເດ້ ເດ້ ຄົນເຮັດຫຍັງນະ ເຂົາເອົາເຫັດບໍ່ນະ?
ທຳໃຫ້ຕະປົງບໍ່?
ເອີ ຖາມເບິ່ງລາວດູ ແມ່ນບໍ່ລາວນະ? ມາເຫັດລອບຄ່ຳກັນຈ້າທຸກຄົນ ເຫັນລຸງພົງເພິ່ນເອົາໄປໃຫ້ເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າດອກຈຸ່ມໆ ຈຸ່ມໆຢູ່ ຢ້ານວ່າລາວບໍ່ເຫັນຫຸງນະອົ້ນເນາະ. ລຸງພົງ ລຸງພົງ ຫຍຸດພັນແລ້ວບັດນີ້. ໃນໃສເຫັດບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ມີດອກອົ້ນເອີຍ. ປ່າວິກນີ້ມັນບໍ່ອອກນະ ທຳມະດາມັນເຫັດປວກ.
ໄປເບິ່ງໃນແຈ້ຫັ້ນປະ.
ເອີ ໄປ ໄປ ໄປເນາະ ໄປກັນໄປ. ໂພນນະ ດຽວຄ່ອຍວ່າເນາະ ອົ້ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນລາວເອົາແລ້ວບໍ່ເນາະ. ອົ້ນ ເຂົ້າໄປເລີຍ ແມ່ນບໍ່? ຮອຍຄົນເອົາບໍ່ນະ?
ແມ່ນ.
ຮະ?
ຮອຍຄົນເອົາ
ຮອຍລາວແລ້ວເອົາ ຄັນຊັ້ນແມ່ນແລ້ວຊະ ນັ້ນ ອີອົ້ນບໍ່ຊະເນາະ. ຫາໝູ່ມັນ ມັນທົ່ວເນາະອົ້ນ.
ແມ່ນລະ ຮອຍເອົາ
ລາວເອົາເລີຍ ແມ່ນອີ່ຫຼີຊະ ລາວເອົາແລ້ວອົ້ນເອີຍ. ຫັ້ນເດ ເອີ ຮອຍຄົນເອົາອີ່ຫຼີອົ້ນ. ແມ່ນ ແມ່ນ ມື້ວານນີ້ຄັນເຮົາແວະ ເຮົາກໍຊິເຫັນເດ້ເນາະອົ້ນເນາະ.
ມັນປົ່ງແປັບດຽວ
ເອີ ຄາວດຽວມັນປົ່ງຮະ. ນີ້ຮອຍເຂົາຈະເອົາອີ່ຫຼີ ເຂົາຈີບເອົາ ຈີບເອົານີ້ເດ້. ປ້າ ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ ນີ້ຮອຍເຂົາຈະເອົານີ້ ອົ້ນເອີຍ ນີ້ເດ້ ນີ້ ໝູ່ໜຶ່ງພໍດີເນາະ.
ຮອຍເກີບເຂົາ
ແມ່ນເລີຍຄ່ະ.
ເຫຼືອລໍນີ້ບໍ່?
ຫື? ມາເບິ່ງເຫັດແຖວນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລຸງພົງວ່າແຖວນີ້ອອກ ລຸງພົງເວົ້າ ຂ້ອຍກັບນາງອົ້ນເລີຍຂີ່ລົດມາ ມາເບິ່ງ ເຜື່ອວ່າໄດ້ພໍ້ມັນເນາະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ເວີຍ.
ພໍ່ເກົ່າເຂົາເດ້.
ພໍ່ຂີ້ເກົ່າເຂົາ ມັນຫາກະເກີດກໍມີ ບໍ່ ເຮົາເຫັນຮອຍຄົນເອົາໄດ້ໄລ ບໍ່ມີນະ ເຫັນຮອຍຄົນເອົາແລ້ວລຸງພົງເອີຍ. ເນາະ ອົ້ນເນາະ ອອກມາ ເຂົາເອົາໂພນໃດ ໂພນໃດ ໄປຫາຄິວໃນນີ້.
ไม้หนาๆ ในนี่เด้ออ้นเราว่ะ ไป ไป ไปให้เราบอกไป พงวันอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เราฮ้องบอกว่าอุ้มมานี่แล้วว่ะ เว้าบ่ได้เนาะ บางเทื่อแม่นก็มีเนาะ เออ ในหั่นแหละ ในหั่นแหละ ลองมึงดู แม่นบ่ ฮอยคนเอามีบ่ฮอยฮะ
เออ มี
ลาวเอาดิซะ แม่นแล้วซะ คันมีเลย โอ้ อยู่นี่ก็ออกนะอ้นเนาะ
นี่เดี๋ยวฮอย
มีบ่ฮอยนะ อะไรหาได้เฮากับบัดนี้ เออ แม่นอหลีได้นี่เด้ ฮอยเราเอาอหลีนี่ เราบ่ได้ตั๋วเฮาซะเนาะ หาหมู่ว่ามันลองเบิ่งดูซะเบิ่ง หรือว่าเราหาถ้วยเนาะอ้นเนาะ เฮ็ด เออ นี่แม่นอหลีฮอยเราเอา อยากเห็นหุ่งเลยได้เห็นได้ข่อยกะ เห็นบ่ คือบ่หอมเนาะ ธรรมดามันก็ต้องหอมแน่เลยเว้ย
ข้อยบอกคนอื่นเอาแล้วมันหลายเติบเลยนี่
ลาวเอามื้อเช้านี่เด้ มื้อเช้านี่นั่น นำไปลาวแว่เบิ่งข่อยว่า
ตัวมันต้นใหม่บ่ เออ ตัวเน่าถิ่มก็มี
มีบ่ โอ้ย แม่นแล้วซะ บ่เห็นฮอยมันเลยเนาะ หมดเกลี้ยงอะไรอะเนาะ อันนี้เนาะ พี่เล็กว่าเราเอาเนาะ เอาหมดเอาเสียงอะไร
โอ้
บ่ติเราเลยเนาะ <laughs> เพื่อสิไปจง เฮายังบ่จงเนาะ โอ้ย
จงจะเห็ดปวก
บ่แม่นเฮาจงให้คนได้เห็ดปวกนี่ ใครเห็นก็คุบได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงกัด ยุงกัด บ่พอเลยพี่น้องเอ้ย เราเอาหมดเลยลุงผงนะ ฮะ หมดแล้วแหละเนาะ เราเอาหมดแหละ เออ เราเห็นหุ่งเสยนะอ้นเนาะ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว เราซอกอะไรเนาะ เราก็เนาะ โอ้ เราก็อยากแลกข้าวแลกน้ำแลกของอยู่ของกินเราเนาะ อีต้นเราอยู่ เราพ้อก็ดีใจนำเราลุงพงนั่น ในนี่มันก็เกิดเนาะ เห็ดปวกเขากำได้นี่ มันดำๆ พี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กำลังสิลงเด้อทุกคนเด้อพุ่น ค่ำเลยพี่น้อง ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เฮาก็สิได้เมือกันอีกแหละ สั่ง ถ้าอยู่เฮือนน่ะก็เจ้าซุ่มเหล้าซุ่มเบียร์เลย เฮือนข้างๆ นะพี่น้องเอ้ย เขาม่วนบ่ติเขาดอก เขาก็บ่ได้ว่าเขาดอก ยามม่วนเขาก็ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาวัดยามเฮาม่วน เฮาก็ยังม่วน ซุ่มแซวแมวโพงกันเขาเจ้าก็ได้ เสียงเพลงแน่เลยเว้ย เดี๋ยวดึกๆ มาเขาก็ฮ้องคาราโอเกะเลย คือมื้อคืนนี่กะ มื้อวานนี่เขาก็ซุ่มคือกันในมื้อวานนี่กะ บ่พ้อเห็ดซ้ำ บ่ได้เห็ดซ้ำ บ่เหลือจักดอกเลยอ้นเอ้ย เหลืออยู่บ่ แล้วแหละ ไปๆ ซ่างมันเถอะ เมือซะ บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ลุงพงเอาไปหมดแหละ บ่ได้ บ่ได้ บ่ไล่เลย บ่ไล่เลย เพิ่งโพนได้เห็ดปวก บ่มีเนาะอ้นเนาะ ไป เมือพี่น้อง ออกมาแล้วบ่ ไป บัดนี้ <laughs> เมือกันเลย ก็ได้แล้วอะ นางอ้นกะ พี่แบบขับรถ ขับรถ ไม่ใช่รถเฮา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ เมือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่พ้อดอกเห็ดนะ เข้าป่าก็แล้วแต่โชคแต่ดวงคือกันได อ้นน้อยจะไปหาในไสฮะ ดวงใด ดวงบ่ดีเฮาก็บ่ได้พ้อได้เนาะ โอเคพี่น้อง ไปกันบัดนี้ เมืออ้นเลย
เมือมันได้เมือ
เก่งเส้นเลย โอ้ สอง กว่าทางเมือกัน เอาไปทางนั้นได้ค่อยว่า มาเฮ็ดรอบค่ำ สร้างเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นสิลงเลย
เอา แล้วแต่มื้อได้
แล้วแต่มื้อ <laughs> ไปกันเมือบัดนี้ มาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็ดได้หอนหยังหมดเลย โอเคเนาะพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้นะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า